สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้แอดมินก็ได้ มาบ้านน้องสาวนะคะน้องสาวงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นก็โชคดีทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นนะคะโชคดีถืกทั้งเอ่อใต้ดินถืกทั้งลอตเตอรี่ ตั้งเป็นเงินหลายหมื่นบาทอยู่ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็โชคดีอีกแล้วนะคะ เอ่อสิมีอิหยังพี่น้องอยากรู้บ่คะว่ามันบ่เลขบ่ทันออกเพิ่นคือโชคดี กะสิถ่ายให้เห็นบรรยากาศ นำกันนะคะ คนหลายหลายอยู่เฮียนเพิ่นแต่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งทะเบียนรถกันนะคะ นี่คือทะเบียนรถเพิ่นนะคะเพิ่นออกรถมาใหม่ได้ป้ายทะเบียน ก็ได้ เป็นเดือนกว่าแล้วล่ะค่ะเลขก็หัวแต่ออกเพิ่นก็ตามมาเรื่อยๆนะคะ เพิ่นก็เลยถืองวดที่ผ่านมานะคะ วันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสี่นะคะ นะคะ เพิ่นก็ถือเลขห้าหกหกห้านี่นะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคดีของเพิ่นอีกแล้ว ก่อนสิเข้าไปฟังไปชมว่าโชคดีแบบใดทั้งๆที่เลขบ่ทันออก ก็เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจหาตัวเลขโชคลาภมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่านะคะ เข้าไปเบิ่งนำกันเลยค่ะเพิ่นสิโชคดีแบบใด นี่ค่ะแอดมินก็สิพาไปเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเต็มเฮียนเพิ่นเลยเขาเจ้ามาอีหยังนี่มาเต็มเฮียนเลย บ้านเลขที่ หาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่หาตัวเดียว นะคะ มีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาเต็มอยู่ วันที่หกวันที่สิบหกผ่านมาเพิ่นก็ถือเลขนะคะ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็โชคดีเขาเจ้าสิมาขอ เอ่อลูกสาวเพิ่นนะคะ สิมาขอลูกสาวเพิ่นเฮาก็คอยติดตามไปนำกันเลยนะคะว่าเอ่อค่าดองสิเป็น จำนวนเงินเท่าใดอาจสิเป็นตัวเลขโชคลาภของเพิ่นอีกนะคะ นะคะคอยติดตามไปนำกันเลยค่ะเด้อนี่มีแต่ผู้เฒ่าผู้โถพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาทั้งนั้นนะคะ นี่ก็แม่เจ้าบ่าวนะคะ อยู่ทางพู้นก็สิเป็นแม่เจ้าสาวนะคะ อ้ายคือมานอนขวางทางลูก นะคะแอดมินก็สิถ่ายให้เห็นนะคะ เอ่อสาเหตุที่ถ่ายนี่เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะเนาะเอ่อหลานสาวแต่งคนหนึ่ง ค่าดองก็รู้สึกว่า ตัวท้ายมันเป็นแปดเก้าเก้าแปดนะคะพี่น้องตอนนั้นก็ออกคือกันนะคะแต่ว่างวดนี้ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นแนวทางสิออกคือกันบ่คะ นะคะ นี่ก็คือแม่ คุณแม่หรือคุณพ่อของเจ้าบ่าวนะคะ แต่ว่าเจ้าสาวบ่มาค่ะเจ้าสาวคาโควิดอยู่กรุงเทพนะคะมาบ่ได้นะคะ นะคะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเสื้อสีแดงนี่นะคะ อันนี้ครับพ่อเจ้าบ่าวหันหลังมานะคะอันนี้ก็แม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ แม่เจ้าบ่าวนะคะ ค่อยรับชมติดตามไปนำกันเลยนะคะ ว่ามื้อนี้ค่าดองสิเป็นเงินเท่าใดอาจสิเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนกำลังดวงมันขึ้นอีหยังก็ตีเป็นเลขซื้อจั่งใดก็ถูกนะคะช่วงนี้ดวงเพิ่นกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามไปนำกันเลยค่ะ เจ้าบ่าว มาผู้เดียวนะคะ เจ้าสาวคาโควิดมาบ่ได้ค่ะ
ขันยังเนาะนี่ขันยังนี่ ยินบ่
เออนี่ก็เป็น ขันขอนกอีจูขันคู่นกกระพ้อง ว่าสิมาเป็นดองพ่อเจ้าเฮียนหลังนี้ซะแล้วสิยินดีด้วยน้ำบาได้บ่น้อเนาะ
เออก็ยินดีคือเก่านั่นล่ะยังก็ดี
เออ เออก็ยินดียินม่วนกะ คันว่า ยินดียินม่วนกะเปิดเบิ่ง
เปิดเบิ่งก็ถือต้อง
เปิดเบิ่ง
ขอหยังนี่ขอหยังนี่ ขออันใดล่ะ ขอใดนี่
เอ้ยขอนั่งเดี๋ยว ขอนั่งหยังล่ะ
ขอนั่ง
ขอสาวเนี่ยชื่อว่าสาวหยัง
สาวขอเมียรอดว่าพี่รอด
นั่งเพิงนั่งเพิง เออขอนั่งเพิ่น
ฮะ นั่งพึ่ง
เป็นเมียเป็นบ่
เออ
เป็นลูกเป็นเมีย
เออ
เป็นลูกเป็นเมีย
ว่าไปเป็นแม่ดอก
นี่ละ
โอ้
เออเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ของห้องเที่ยวมาก่อน
เออ เอาเที่ยวมาคอยลงเบิ่งจะค่ำขันบ่ดำบ่แดงเที่ยวขึ้นไม่ไหวเลย
เพิ่นแต่งขันขอมาเนาะพี่น้องเนาะขันขอนะคะ
มันใบเขียวใบแดงเนาะ
เพิ่นขันขอมาเพิ่นบ่ทันเว้าค่าดองนะคะ ก็คอยติดตามไปนำกันเลยนะคะ ว่าตัวเลขค่าดองสิเป็นตัวใดนะคะ ค่ะ
มีบ่เดียวเนี่ย
มันตามมาใครดีมันไปได้
นี่นี่ใส่ครับแม่
มันทำมันทำ
เกี่ยวตัวไปเลยเกี่ยว
ไม่ก็ธรรมดาผู้รับขันมา
เงินส่วนนี่
เพิ่นแต่งขันขอ
นี่แกงหัวแกงกลางแกงข้าวแกงนั่งแกงกลางแกง
ว่า ไอ้นั่นก็ เอา เอาจังสี่ท่านเนาะ ผมกับห้องแยกแน่เรื่องละ เอา เออ เอาสามสิบซะเถอะ สามสิบกับกับท่องสามบาทเนาะ
เอ้าผมพ่อเอาอยู่ดีหนึ่งสามพัน
เอาเลยเอาเลยดิ
สามแสนนี่
สามใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยก็ดีใจยากเลย ว่าสามสิบแล้วพ่อเอาอยู่ดีนี่
ไปตัวน้อยบ่ไม่ให้ไปเฮาบัด
สามใหญ่คือสามแสน
สามแสน
กับท่องสามบาท เอาเลยบ่ดิเอาเลยบ่ดิ
ว่ามันสามหมื่น
ถ้าเราเลยกับตัวมือเลยเด้อ
แม่
ว่ามันสามหนึ่ง
เอาแล้ว
ดีใจทั้งลูกทั้งหลานอยู่ กันว่าสาม
เอาเลยกับตัวมือเลยมัน
ว่าเลยสามแสนกับเขามาสามบาทต้องเลย
ว่าจะได้บัด
ตบก็บ่ว่าต่างให้มวน
เออ
ก็ยินได้เห็นพยานนี่เนี่ย
ว่าจังไรล่ะพ่อใหญ่เขา
ว่าจะได้
พ่อใหญ่เป็นพ่อใหญ่
ยากบ่เว้ายากจักเม็ด
เออเออดี
พ่อพ่อใหญ่
คันบ่มักบ่หักบ่มาเด้
เออเออ
ก็แม่นอีหลีเลย
เจ้าสาวบ่ได้มานะคะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้หลาน
ก็ให้ก็ให้โลดเหลียวแสนนึงเนี่ย
เฮ้ย
ให้โลดเหลียวแสนนึง
โอ้โหมักแห้งเนาะ มักแห้งหลาย
ให้ว่าได้แสนนึงก็ดีดอกว่าได้มาแสนนึงก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยแต่ว่า มันเชื่อ คือว่าท่านสมควรสมควรหรอกเฮ้ยพ่อใหญ่เป
อ๋อตัวมือ
บ่บ่บ่ท่านแม่นหม่องนี่ดิ
นี่
บ่ท่านแม่น
ตัวมือแล้วก็ดีตัว
ตัวเลขบ่งามไหมพ่อใหญ่
ก็เรียกว่า
ทางทางเจ้าสาวว่าตัวเลขบ่งามมันต่ำโพด
จังใดหนึ่งหนึ่งเดียวให้มันหนาเลย
เพิ่นอยากได้เลขสามพุ่นละเนาะ
เอาออกมาออกมาออกลงมาจะน้อยบั่นออกมา
เอาไม่มาที่บ่ได้ซ้ำเนาะ
ที่บอกเจ้าเว้าผิดอยู่เนาะ
เออเอา
แก้ไขแก้ไข
แก้ไขก่อน
เอาจังซี่เว้าจังง่ายๆดูเนาะ
ได้ยินบ่พ่อใหญ่ แก้ไขก่อนอย่าเฝ้าว่า
พ่อใหญ่เรายัน
แก้ไขจังได
ขาดองอยู่นะคะ
แก้ไขเทคนิค
ห้องมันปกติได้ยินเด็กน้อยเว้ากันลูกเต้าเว้ากันบ่ว่าข้อสามดอกว่าสอง
เอาห้องเนาะยังว่าห้อง
เออเออแม่ว่า
เอาเรื่องอะไรนี่เลยนี่
เออ ก็ยังว่าให้เต็มเต็มเลยสอง
ให้เต็มเต็มเลยที่
เออ
เออเต็มเต็มได้สอง
ห้องไหนวะ
คันเอาจังซี่เนาะคันเว้าจังพ่อใหญ่เปว่ามาซั่นแล้วถ้ามีที่เว้าที่บ้านนี่
เออบอกว่า
เอาเอาสองเต็มเต็มเลย อันเงินนี่ก็สองเต็มเต็มแล้วก็ทองก็สองเต็มเต็ม มามาขอนี่มาขอนี่
ฟังฟังฟัง ยังว่าไม่อ้วน
ฮะ
มันเต็มบ่ดีว่ะ
ว่าดีที่ เอากันกันจังซี่กันจังซี่ก็เอาจังซี่
เพิ่นว่าเต็มบ่ดี เอาหางขึ้นไปเนี่ย
มันลงมา มันมาเป็นกันขอมานะ
นั่นแหละเอาหางขึ้นไป
เอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาก็บอกกันมากพอสมควรแล้วเนาะเอาจังซี่ซะเนาะ เอาความพ่อแม่บอกกันซะ เพื่อเอาง่ายๆเลยมันยังไม่ได้บอกกันหลายเขาก็บอกมากพอสมควรแล้วละเว้าเรียนเว้าหัวกันมากพอสมควรแล้วละให้เอาตามความพ่อแม่บอกกันทั้งสองคำทั้งฝ่ายซะเนาะว่ากันจังไดแผน ให้ว่าจังได
บ่ต้องไปถามดอก บ่ต้องไปถามดอก
ว่าจังไดเนาะ
ตัวใดพ่อใหญ่เลขตัวใดตัวเพิ่นเว้ากันไว้
เห็นหงบ่เดียว
พ่อใหญ่เว้ามาโลดได้ยินเอาเอาเอาเสียง
เอาสิเนาะ ก็ฮักลูกฮักเต้าจังได้มาหา เงินทองเงินทองนี่ก็บ่มีดอก แต่ว่าฮักลูกฮักเต้าฮักลูกสะใภ้หลานสะใภ้ ก็สิเอาใจสู่อยู่ดอก
เออ เอาพ่อแม่บอกกันทั้งสองพ่อ
เออเอาหนึ่งแสน เก้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทซะ
เออ
บ่ให้ว่าไปหลาย
กับทอง
ทองสองบาทติพ่อใหญ่
สองบาท
เออ หนึ่งแสน เก้าหมื่น
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาทกับทองสองบาท
เออ
ว่าจังได๋เฮา
ถามด้วยถามทั้งที่มาถามทั้งที่มา
ถามทางไหน
ถาม
ถามทางไหน
พอแล้วทั้งนี้ก็พอแล้วสมควรแล้ว
สมควรสมควร
เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็
บ่บ่ให้มีเก้า
ปล่อยมีเก้าให้
เอา
มันมันละเก้าคือเก้านั่นละ เอามันมันงามๆนี่ละเนาะ
มันแล้ว
ว่าว่าจังได๋บัดพ่อแม่ทั้งเจ้าสาวบัด
เท่าใดก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่เว้าใหม่กันน่ะเท่าใดก็
เพิ่นว่า หนึ่งแสน
เก้าหมื่นไหม
เงินหนึ่งแสนเก้าหมื่น เก้าสิบเก้าบาท
บ่มีเก้าพันติ
ฮะ
บ่มีเก้าพันบ่พ่อใหญ่
บ่มีเก้าพันมีมีเก้าสิบเก้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทเลยบ่
งามงาม
เอาจังซั่นบ่พ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าสาว อ๋อเพิ่นเอาจังซี่นะคะ การสรุปตัวเลขคือ
ง่ายๆจังซี่ล่ะเนาะ
ตัวเลขของเพิ่นก็คือหนึ่งแสนเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
กับทองสองบาทนะคะ โอเค ตัวเลขสรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะงาม
เพิ่นพ่อใหญ่ว่ามันจะงามหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าบาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาท มีแตะเก้าสามตัวสี่ตัวเลยพี่น้อง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทกับทองสองบาทนะคะ ค่ะก็สรุปเลยนะคะ สรุปตัวเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้คนบัดให้เราบ่มีสักวันมานี่ มานี่ว่า
ก็สรุปตัวเลขนะคะในคลิปนี้ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็โชคดี หาหกหกหานะคะ มือนี้เพิ่นก็โชคดีเขาเจ้ามาเว้าคาดองของลูกสาวเพิ่นนะคะ เป็นตัวเลขที่สวยงาม สรุปเพิ่นก็ตกลงกันได้หนึ่งแสน เก้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทกับทองสองบาทเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น เอ่อถ้าถ้าเป็นเลขก็คือ หนึ่ง เก้าเก้านะคะ ก็ซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหรือเก้าเก้า แต่ว่าก็มีอีกตัวหนึ่งคือเก้าสองสองเก้าท่องสองบาทเนาะพี่น้องเนาะก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ